แลกเชลเป็นแคสมาอีกแล้วนะคะ ก็ผมจะตั้งชื่อมันว่าแลกเชลเป็นแคสรายวันเลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง ทำคลิปมันไปเมื่อสัก วันสองวันก่อนน่าจะได้นะฮะ ซึ่งมาวันนี้ก็ มันกลับมาอีกแล้วครับผม ก็ โอ้ มาบ่อยแท้ สงสัยกาลิน่าจะช็อตนะฮะ ก็ไม่พูดพร่ำนำเพลงครับผม มาแลก สุ่มวัดดวงเลยดีกว่า ครั้งที่แล้วนี่ รู้สึกว่าจะเป็น top ห้าสิบนะครับ แต่เป็นปีปีนี้แหละ ปี สิบ ดับเบิลยู เนี่ย แล้วก็ ศูนย์หก ยู นะครับ แต่เป็น top ห้าสิบนะครับ พอมาทำมาอีกอันนึงเนี่ย อันนี้เนี่ย ก็เป็น top สามสิบแทนก็ผมก็ไม่หวังอะไรนะฮะ บวกหก อย่างเดียว พอตัวอะไรก็ได้ครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สิบ ดับเบิลยู ซี ปัก โพโลสกี้บวกสามเหรอครับ ผมว่าราคา มันตกแน่นอนนะฮะ ก็เหลือผมคิดว่าน่าจะเหลือประมาณสัก เจ็ด เอ็ม แล้วมั้ง คนคนคงจะเปิดได้แบบ ห้าหกร้อย ตัวแน่นอนแล้วครับ บวกห้าไหม ซัวเรสบวกสาม อืม ไม่รู้ว่าจะตกเท่าไหร่นะครับ จะของฟรีครับตัว สิบ เอ็ม ก็เอานะฮะ ตัวละล้านขึ้นผมว่าก็โอเคแล้วครับ ก็สำหรับการ์ดไปนี้ครับ บวกหกครับผม บัก โอ้ หกสิบ เอ็ม โอ้โห น่าลองใช้มากเลยนะฮะ บัก โอ้ โอ้ my god บวกห้า โอ้ย สมพรปากแล้ว โอ้ โอ้ เดี๋ยวผมขอเซฟภาพนิดนึงนะครับผม เออ โอ้ เดี๋ยวเรามาดู stat กันเลยนะครับ แล้วก็ ดูราคานะครับว่า มีคนได้เปิดได้เยอะแค่ไหนนะครับ เริ่มจากตัวแรกครับ โอ้โห สงสัยเขาจะเปิดได้เยอะนะฮะ จากเมื่อกี้ที่เราเห็นกันเนี่ย สามร้อย เอ็ม นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สองร้อย แล้ว ก็ ผมคิดว่าผมน่าจะลองใช้นะครับ กำลังแบบขาดนักเตะ อ่า ซี ดี เอ็ม อยู่พอดีนะฮะ ว่าจะเอามาเปลี่ยนแทนซาบีอลองโซนะครับผม อืม ก็ดูน่าสนใจดีนะครับ ซี เอ็ม นี่โหดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้อ้าว อืม แล้วโปรโมชั่นมันก็เพิ่งมาเลยนะครับ เพิ่งมาวันนี้เลย ก็ โอ้โห โซเลสเต็มเลยนะฮะ สี่ร้อยตัวเลยนะครับผมเนี่ย พอดสกี้ โอ้โห พอดสกี้ สองร้อยตัวนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะฮะ ว่าโปรโมชั่นอย่างเงี้ยคนเติมเยอะอยู่แล้วนะครับ ดู stat พอดสกี้ก็จัดว่า โอ้โหดอยู่เหมือนกันนะฮะ speed ร้อยสิบ จบสกอร์ พลังยิง ตะข่ายขาดแน่นอนครับผม ดูหลุยส์ซูเรสแล้วดีกว่านะครับ ก็ใช้ได้นะฮะ ราคาแค่ สิบ เอ็ม อืม ขอดูบวกห้านะฮะ โอ้โห ราคาแค่ หกสิบ เอ็ม เนี่ย เพื่อนๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีปัญญาจับจ่ายอยู่แล้วฮะ ยิ่งสมัยนี้แจกแบบกระจุยกระจายด้วยนะครับ ปฏิกิริยา หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ อ่านเกม หนึ่งร้อยสิบ นะครับ พลังยิง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะฮะ โอ้โห บวกห้านะครับ เซเลส โหดมากเลยนะครับ อืม แต่ละตัว โอ้โห ใช้ได้เลยนะฮะ ก็ ถ้ายังไง ถ้าเพื่อนๆก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช anel เราด้วยนะครับ